คุณวราวุธบอกว่าแนะนำฝ่ายค้านอย่าพาดพิงทักษิณ
อ่า
นะครับคุณด้านนายวราวุธศิลปอาชา เรารัฐมนตรีพัฒนาการสังคมบอกว่ามั่นใจว่าจะสามารถตอบข้อสงสัยและทำให้แนวทางในการทำงานของปีนี้ผ่านไปด้วยดีพร้อมเตือนฝ่ายค้านว่าไม่ควรนำเรื่องนายทักษิณชินวัตรมาถกในสภาเพราะเป็นการเอ่ยถึงบุคคลภายนอกซึ่งไม่สามารถชี้แจงได้ในสภาได้
ครับ
นะครับพร้อมตอบเรื่องที่กระแสข่าวจะปรับครม.ให้คุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมานั่งรัฐมนตรีว่า เป็นสิทธิที่พรรคเพื่อไทยจะสามารถดำเนินการได้ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเองก็มีคุณสมบัติเพียงพอ
ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง